สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน นะครับขากลับมาเราเห็นป้ายหนึ่งนะครับ เป็นป้ายที่ทำให้เราต้องชะงัก คือตอนที่เรามาเราก็เราก็มาอยู่แต่เราก็เห็นนะครับ แต่ที่เราแวะไม่ทัน ทีนี้ขากลับมาเราต้องพา เอฟ ซี แวะดู นะครับ เป็นป้ายอะไร เดี๋ยวเราผมพา เอฟ ซี ไปดูกัน นะครับ บ่อเกลือพันปี โอ้โห นะครับ เป็นบ่อเกลือพันปีนะ เอฟ ซี นี่ นะครับ แต่ว่า อืม นะครับ เอฟ ซี ครับนะครับ เอฟ ซี ที่จะเดินทางมา เขาจะมีที่นี่นะครับบ่อเกลือพันปีเขามีกฎด้วยนะครับ คือหนึ่งกฎข้อหนึ่งห้ามใส่รองเท้าเข้าบริเวณบ่อเกลือสองห้ามใส่หมวกเข้าบริเวณบ่อเกลือสามห้ามถมน้ำลายบริเวณบ่อเกลือ ทั้งหมดสามข้อนะครับนะ
บางคนมันก็
ก็คือ
ก็เอาคุสาวพายใส่ปากมันก็เอาน้ำลายใส่
โอ
เขาคือฉีดอย่างนี้เขาเขาก็ห้ามอย่างเงี้ย
้ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นน้ำจืดแล้วน้ำจืดลอยบนเนี่ย แต่เดือนหน้าเดือนมกรานี่เขาจะล้างบ่อ ทำพิธีปีละครั้ง
อืม
ล้างบ่อทำพิธีก่อน
คือ ครับ
น้ำแกงมันเทินล่างนะน้ำจืดนี่เราลอยบนแล้วนะไม่ผสมกันหรอกคนละซ้ำนะ
อืมตัวนี้ลึกไหมครับ
มันสิบสองเมตรอะ
สิบสองเมตรเลย
จ้ะเป็นต้นโพอ่ะเป็นต้นโพถ้าต้นโพนี่ก็เสริมขึ้นใหม่เนี่ย
โอ
ต้น้โพของโบราณพันปีแล้ว
ครับ
อ๋อ
อืม
ลงน้ำแกงไม่กันไม่ผุเลย
ค่ะ
มันยังสดๆอยู่เลยยังยังแก่นๆ
อืม
อ๋อแต่ก่อนมันเป็นเป็นเป็นต้นโพอยู่
เลย มันเป็นต้นโพอยู่
แล้วก็เป็นบ่อน้ำอย่างนี้เลย
อ๋อ
เป็นบ่อน้ำอย่างนี้เลยเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีใครทำนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อคือบ่อเองธรรมชาติ
เขาตั้งแต่ จ้าธรรมชาติของเขา
อ
มันเป็นืโพนนะเป็นโพนขึ้นเองนะ
ม ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้น้ำจืดคลองมันล้นมาใส่นี่
อืม
โอ
มันปีละสามครั้งแล้วนะดูดูดูกันชลาดิ
้ ครับ
อ๋อ
มาเยอะนะมาทะเลเนี่ยเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ท่วมครึ่งศาลานะ
จ้ะจ้ะ
โอ
มันมาจาก
โอ้โห
้
ภูเขานะ
โอ้น้ำน้ำขึ้นนี่เลย
ภูเขาจากสองเขา จ้าขึ้นนั่นน่ะนะ
น้ำขึ้นมาสูงมากนะครับ
บ้านยายขึ้นสามบันได
อ๋อ
เอฟ ซี ดูปริมาณน้ำที่ออกมาจากคลอง
จ้า
ดูที่ขอบศาลานะครับขอบศาลาแบ่งเป็นสองสีเลยเห็นไหมครับ
มันสามสามครั้งครั้งถึง
นี่แบ่งเป็นสองสีเลยเห็นไหมครับ
ที่สองที่สามน่ะมันเป็นสาม
นะ เลยเลยเสาเลยเสาขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเป็นคราบสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตัวมันเป็นสีครีม
ถึงอ่า
ความสูงของน้ำที่มาจากคลองปุ๊บมันมาท่วมแถวเนี้ยนะ แล้วก็ทำให้น้ำเข้ามาที่บ่อเกลือ
มันก็ จ้ามันต้องเดือนมกราเขาก็ทำบุญก่อนนะทำบุญก็ขายที่บนนะขายที่บนน้ำแกงขึ้นเหมือนเดิมแต่ทาง
นะครับ อืม
ล่างเข็มนะ
โอ้ข้างล่างจะเค็ม
เข็มแล้วทางหน้ามันมันมาลอยเนี่ยมัน
อ๋อ ค่ะ
น้ำมันจืดมันล้นมาใส่แล้วฝนใส่
โอ้น้ำจืดมันล้นมาเลยฮะคือ
จ้าก็
อ๋อ
ทำบุญก็ขายหิ้มเลยนะล้าง
โอ้เขาจะดูดดูดน้ำออกทิ้งหมดเลย
อืม
แต่ว่าข้างล่างยังเค็มอยู่เหมือนเดิม
เค็มเค็มอยู่เหมือนเดิมจ้ะ
คือน้ำเค็มกับน้ำจืดมันจะไม่ผสมกันอ๋อ
จ้ะมันผสมผสมกันหรอกน้ำแกงมันหนักส่วนล่างน้ำจืดลอยบนนะ
อ๋อ ครับ
น้ำแกงมันอยู่ล่างอยู่ก็แล้วมันไม่ผสมกันหรอก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะอืม
ทำบุญก็ ล้างที่หมดเลย
ค่ะ
อืม
ก็ต้มตั้งแต่มกราไปจนถึงหน้าฝนนะ
ค่ะ
ครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนเดือนแปดเดือนเก้ากันหน้าแล้วน้ำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขายังเอาน้ำตรงนี้ไปทำเกลืออยู่ไหมครับ
ไม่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 
คือเป็นอีกแหล่งหนึ่ง
เป็นอีกแหล่งหนึ่งต้องทำวิ
อ๋อ
อ๋อ
บุญก่อนทำวิธีก่อน
อ๋อ ตรงนี้ต้องทำพิธี
ปีละครั้งปีละครั้ง
ค่ะ
แล้วปล่อยปีละ
เกลือเกลือที่วางขายอยู่นั่นจาก
อืม
เขาจะเก็บตั้งแต่เก็บที่เนี้ยเก็บตั้งแต่สงกรานต์น่ะเขาต้มตั้งแต่ปีใหม่ก็ปีใหม่
ที่ไหนคะ อ๋อ
อ๋อ
ก็ขายไปเรื่อยๆสงกรานต์ก็เริ่มกักกันละกักก็เอาไปขายละ
ก็คือก็คือมีฤดูของเกลือ
ก็ดูดูของแกดูดูแรง
อื ม
คือทำไร่ทำสวนทำนาน่ะ
ครับ
ค่ะ
อื
เก็บไว้น่ะ
ม
ไม่ใช่ว่าจะมีไม่ใช่ว่าจะมีทั้งปี
คือทำนาน่ะ ไม่มีไม่มีมีแต่ตั้งเดือนมกรา
อ๋อ
ครับ
ทำบุญก่อนนะทำบุญก่อน
อ๋อ
ต้องใช้วิธีก่อนต้องล้าง
ค่ะ
โอ้ ต้องทำพิธีต้องล้างบ่อทำความสะอาดใหม่หมดเลย
จ้ะ ล้างบ่อสะอาดสะอาดสะอาดใหม่ใหม่ใหม่หมดเลย
ค่ะ
ครับ
เอาน้ำที่ทิ้งหมดเลย
ครับ
น้ำเจียก็สามวันก็ขึ้นมาก็เริ่มตักได้ละ
อื
เดือนมกรา
ม
อ๋อค่ะ
ต้มไปเรื่อยๆจนเขาฝน
นะครับ
ค่ะ
ตกมาใส่เลย
ค่ะ
อืมน้ำ
แต่นี่ก็มีน้ำเกลือเค็มอยู่
น้ำมัน
คือตักตักได้คือทางหมู่บ้านเลยใช่ไหม
เยอะเพราะเป็นน้ำจืดแต่น้ำเกลือมันจะอยู่ข้างล่าง
ตักได้ทั้งหมู่บ้าน
ซึ่งมีตัวหนักกว่าอยู่ข้างล่าง
ใครอยู่ไกลก็หาขึ้นไปบนใครอยู่ใกล้ก็หาลงนู่น
ข้างบนจะเป็นน้ำจืดเขาจะดูดออกนะครับ
อ๋อ
ยายอยู่ใกล้ภูเขาก็หาไปนี่ป้าเขียวเนี่ย
อ๋อ
อื
ยายอยู่ใกล้นะ
ม
ค่ะ
โอ้ อยู่ใกล้สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้สุดแล้วนะ
ใกล้สุดเลย โอ้นี่ครับบ่อเกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อไปชิมดู
จ้า
พันปี
เป็นบอกแกพันปีนะ
นะครับ
ต้องซื้อไปชิมดู
เออนะ เป็นบ่อเกลือพันปีที่ ที่น้อยคนจะรู้นะ ผมก็ไม่เคย เพิ่งไม่เพิ่งวิ่งวิ่งผ่านขากลับ ครั้งแรกขาไปเจอแต่เราไม่ได้แวะ
แล้วตรงนั้นเป็นศาลตายายเหรอะคะ
ขากลับเลยมาแวะ
จ้าศาลศาลเจ้าปู่
อืม
อ๋อศาลเจ้า
โอ้ มีศาลเจ้าปู่ด้วยนะครับ
ศาลเจ้าปู่
นี่ครับนะ
คนโบราณ
ใช่จะเอา
บ่อเกลือพันปีนะครับบ่อเกลือพันปี
กระดาษมาไว้นะ ก็หลุดละ
นะครับ ที่ เอฟ ซี ท่านไหนที่จะเดินทางวิ่งเข้ามานะ มันจะมีบ้านอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ต้องสอบถามข้อมูลแล้วก็มีกฎของหมู่บ้านด้วยนะครับต้องปฏิบัติตามกฎของหมู่บ้านกฎสามข้อ
เป็นสิบพันยี่สิบพันก็ ไม่มีใครเอาน้ำไปถวายอะไรแล้วของโบราณก็ไม่เคยกิน
นะครับ นะ
ค่ะ
ก็ได้เคยกิน
อืม
เขาก็ทำท่าโบราณอย่างนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
โอ้บ่อเกลือพันปีครับ
ธรรมดาเจ้าปู่ ทางที่อื่นเขามีน้ำอะไรมาดื่มนะแล้วเนี่ยเขามาลาบอก
คน คนอิ่มทิพย์
ครับ
จ้า
อิ่มทิพย์
อืม บ่อเกลือพันปี
เป็นบอกยาพันปี
ค่ะ
นะครับอืม
เนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นไหมน้ำยาเห็นไหมเนี่ยน่ะเห็นไหม
อ๋อที่ขึ้นมาเป็นฟอง
เอออ่ะคือมันมันดันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ
อ๋อ
เรื่อยๆนะเนี่ยืเนี่ยเห็นไหม
ม ค่ะ
น้ำยามีนะ
นี่ครับ
ค่ะ
แต่น้ำจืดลอยลอยในนิดเดียวมาถึงเม็ดสองเม็ดเหล่าเนี่ยเนี่ย
อื
เนี่ยน้ำเกลือดันขึ้นมาเรื่อยๆไม่ได้ตังเต็มนะเต็ม
ม ครับ
ค่ะ
ไม่เป็นนะ
อื
โอ
มันไม่ทราบ
้
ม
อย่างนี้
คืออยู่อย่างนี้เลย
อยู่อย่างนี้
โอ้โ
ค่ะ
เขาเขาหยุดแบบนี้ตั้งแต่สงกรานต์เดือนหกเดือนเจ็ดอะยัง
ฮ
ค่ะ
ไม่มีการล้นกันเต็มเลยเนี่ยเป็น
อืม
ค่ะ
คนเบรกคนปล่อยอยู่นะเนี่ย
ค่ะ
เออมันมีคนเบรกคนปล่อยให้เห็นอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดันกันดันขึ้นมาเรื่อยๆในแล้วมันเต็มไม่เป็นนะ
แปลว่าไม้ที่เอามาตีไว้คือกัน กันดิน กันดินพัง
จ้ามันก็
ใช่ไหมครับ
ดินเอาขี้เลนมาใส่น้ำมันท่วมมาเรื่อยๆมันสูงก็ได้ค่ะก็ล้อมไว้
ครับ อ๋อ เอาไม้มาล้อมกันไว้ไม่ให้ดินมันไหลลงไปในบ่อ
จ้า จ้า เป็นต้นโพอยู่เนี่ยนะ
ครับอื
อ๋อต้นโพ
ม
ก็เสริมขึ้นจ้ะ
ฮะ
ค่ะ
อื ม
เป็นของเครื่องโบราณเขา
ค่ะตอน
โอ้โหนะครับ
ตอนที่เอาต้นโพออกก็ต้องทำ
ที่แรกเขาเอาปูนมาใส่
ครับ
พิธี
ว่าเอาปูนมาใส่นี่แค่ผิดบ้าน
อ๋อ
โอ
ค้นตายวันละคนสองคนวันเดียวเจ็ดคน
โอ้โห
อ๋อ
น่ะแล้วก็เลิกออกเลยมันทราบของโบราณผิดไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
อืม
นะผิดผิดไม่ได้
พอเอาปูนออกก็เลยเอาไม้มาใส่แทน
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
มันผิดบ้านของเขา
โอ้แต่ก่อนทำเอาปูนเอาปูนมาทำเป็นกรอบบ่อนี่ก็คือมีผู้เสียชีวิตก็คือวันละคนสองคนเลย
เออ จ้ะจ้ะ
ก็เลยรื้อออกคือมันผิด
ก็รื้อออกรื้อออกกับสร้างไม้อย่างนี้จ้ะของโบราณ
ผิดบ้าน อืม
สาธุ
ครับมันเป็นบ่อโบราณนะครับก็เลยรื้อขอบปูนออกก็เลยเอาไม้มาใส่แทน
เออมันเป็นโบราณ
นะครับอืม
เดี๋ยวเรา
ทำผิดไม่
นี่นะครับ
ไป
ได้นะ
นะ
เราไปไหว้เจ้า
ทำผิดไม่ได้นะ
อ่า
บางคนก็เอารถมาอย่างที่มาจอดนี่บางฝรั่งมันเอาเดินมาแต่ก่อนเป็นคอนกรีตนะคอนกรีตนั่นน่ะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ โอ
น้ำว่ามาแล้วเอาเลนมาใส่เลย
้ ครับ
ฝรั่งมันเดินมาบางทีเอารถมาจอดนี่กรอกน้ำใส่รถไปไม่ถึงบ้านกันหรอกเอาเอาน้ำแกนไม่ใช่รถอะ
อืม ครับ
ไม่ไม่ถึง
อืม
โอ
เอาถ้าไปคนบ้านนี้
้ ครับ
<laughs> ถ้าคนอื่นเข้ามาเป็นลูกไผ่ลูกเขยบ้านนี้ต้องมาอันนี้ก่อน
มา
อืม
มาขึ้นหิ้งเข้าถวายก่อน
อ๋อ
เอ่อมาครอบปุ๋ยเขาก่อนนะ
อ๋อนี่ครับ
ค่ะ
เออเป็นบ่อแกศักดิ์สิทธิ์ของเขา
นะเป็นเป็นประเพณีของโบราณโบราณเลย
เป็นที่มีของโบราณโบราณน่ะ
ครับอือ
ค่ะ
คนอื่นตักมาได้ล่องมาได้นะ
หือ ครับต้องให้เป็นลูกหลานที่อยู่ที่นี่เลย
ต้องเป็นเออจ้ะลูกนี้เลย
เดิม
ถ้าจะเอาร่องจะไปเอาของยายที่เตายายหาไปไว้เตาอ่ะ
ๆครับ
ยายขายคนละสิบบาทเอาไปถึงเตาแล้วนะ
อืมได้ได้ นี่ครับท่านไหนที่เดินทางมาจะมีบ้านหลังเดียวเลยครับนะที่จะอยู่ตรงถ้าเข้ามาจะอยู่ซ้ายมือเนาะจะมีถุงเกลือถุงขวดน้ำตั้งอยู่ตรงนั้นครับที่มีการสาสีน้ำเงิน
แต่เดี๋ยวนี้ยายไม่มีขวดน้ำขาย
ครับอืม
แต่การต้มปีใหม่ยายกรอกไว้
ครับจะมาจะเราเราจะทำแค่ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
นะครับทำเกลือปีละครั้งเอง
เริ่มต้นแต่มกราไปเลย
ครับอืม ครับอ่าเดี๋ยวเราพาไปไหว้ศาลตายายก่อนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะครับเสร็จแล้วเราค่อยไปเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูเกลือไปอุดหนุนเกลือนะครับของพี่ที่ดูแลบ่อเกลือที่นี่อยู่ นะครับนี่โครงการภูมิทัศน์นะครับบ่อเกลือพันปี นะครับโอ้โห เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ นะครับห้ามใส่รองเท้าห้ามใส่หมวก ห้ามทุยน้ำลายนะครับเขาถือมากที่นี่ นะ อันนี้ก็เป็นศาลตายาย นะครับแล้วก็ เป็นศาลตายายที่ดูแลเป็นศาลหมู่บ้านนี่นะครับ อยู่ใกล้ๆกันกับบ่อเกลือเลยนี่นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะก็ขอให้คุ้มครองลูกหลานนะครับเดินทางไปกลับก็ขอให้ปลอดภัย นะครับมีโชคมีลาภก็ขอให้ คุ้มครองปกปักรักษา เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกด้วยนะครับ ก็พาวันนี้พา เอฟ ซี ทั่วโลกผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกมาเยี่ยมเยือน นะครับบ่อเกลือพันปีนะครับ นะก็ปฏิบัติตามกฎนะครับ เอฟ ซี ท่านที่จะเดินทางมา ที่นี่นะครับก็ปฏิบัติตามกฎสามข้อ
ไหว้ขอพรอ่าท่านเจ้าปู่
นะ ผมก็พา เอฟ ซี นะก็ขอพรกราบไหว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพาไป เดี๋ยวขากลับนะครับ เราจะไปอุดหนุนเกลือ นะครับ ที่อยู่ตรงร้านนี้เป็นร้านเดียวที่อยู่ใกล้ที่สุดใกล้บ่อเกลือเลย นะครับ ในจุดนี้ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำใหญ่เลยนะคลองน้ำน่าจะเป็นคลองน้ำโบราณ นะครับ ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับนี่ เพราะว่า มันจะเหมือนเพราะว่าชุมชนที่เขาเกิดมาชุมชนที่มีที่มีชุมชนหรือมีหมู่บ้านขึ้นมาเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขาสัญจรด้วยทางน้ำก็คือใช้เรือ นะครับ แล้วก็อุปโภคบริโภคเนี่ย เพราะฉะนั้นที่มีชาวบ้านมีครัวเรือนอะไรที่เกิดขึ้นมาหรือมีหมู่บ้านอะไรเนี่ยเขาจะพยายามอยู่ใกล้คลองน้ำให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายต่อ เอ่อต่างๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็คือน้ำก็จะเริ่มน้อยลงละ นะดูตลิ่งมันพังนะ เอฟ ซี คิดเอาว่า เวลาน้ำป่ามาเยอะๆดูสิครับพังพังหมดเลยนะ ทางที่ผมขับรถมาเนี่ยที่ผมจะขับรถเข้ามาดูที่บ่อเกลือพันปีเนี่ย มันก็ยังมีร่องรอยของเอ่อน้ำมันเซาะดินอยู่เลย ขนาดฝายที่เขาเทปูนไว้ดูสิครับ ยังยังซุดยังกร่อนเลยนะ นะครับ แต่ตรงนี้ดีครับ มันอยู่เหมือนอยู่ตรงกลางหุบเขาเลยนะ เหมือนอยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ เพราะว่าอากาศนี่เย็นมากๆนะครับ มีลมโชยมาตลอด นะครับ พา เอฟ ซี มาเยือนนะครับ ที่เดินทางมาก็ ปฏิบัติตามกฎนะครับก็จะมีกฎหมู่บ้านอยู่สามข้อนะครับเพราะนะครับ แล้วก็มาก็มาชมวิวกับบรรยากาศ ท่านไหนที่เดินทางมาก็สอบถามรายละเอียดนะครับ กับชาวบ้านในพื้นที่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี เดินทางไปท่องเที่ยวในจุดไหนต่อ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวเราจะไปชิมเกลือกันด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณท่านมาก สวัสดีครับ